แก้วละสี่สิบบาท สี่สิบ สี่สิบ แก้วใหญ่ๆนะ อืม แก้วใหญ่ๆ แล้วกาแฟ กาแฟร้อนสามห้า อืม มันแบบคล้ายๆอเมริกาโน่ แต่มันจะเป็นของของพันธุ์กาแฟ มีอาราบิก้า มีบลูเมาน์เทน มี มีเขาทะลุ อ่า ร้อยนี่ร้อยนี่ เนี่ย ถ้าเรา ถ้าเรากินแบบร้อนอ่ะ แบบร้อนก็สามห้า แบบร้อนสามห้า แบบเย็นสี่สิบ กาแฟปั่นสี่สิบห้า อ่ะ ของเจ๊ก้อย เจ๊ก้อย เขาทะลุชุมพร ขอบ ขอบคุณเจ้าคุณเอื้อมา มากินกาแฟ กินกาแฟ อืม อากาศมันร้อนเนาะ ฝนตกไหมล่ะชุมพร ชุมพรระนองฝนตก อืม ย่าเคยไปชุมพรซื้อมากินเนี่ยเขาทะลุ ก็หอมดีนะ แต่มันต้องใส่นมใส่ครีมอ่ะ มันสดกาแฟสด ขอบคุณจ้าคุณเอื้อ อ้าววันเกิด วันเกิดใครนะเมื่อวานวันเกิด วันเกิดคุณไก่ เอ๊ะวันเกิดคุณไก่ คุณไก่คุณเอื้อนี่หน้าคล้ายๆกัน <laughs> นะ นี่ ดูรถคันนี้สวยไหมคะ <laughs> นู่นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมีขนมครกนะ มีขนมครก เดี๋ยวเดินไปปากซอย ปากซอยเพียบเลย อันนี้คือโรงพยาบาลเลิศสินนะ เมื่อกี้พาเพื่อนๆไปดูโรงพยาบาลเลิศสินมาแล้ว อืม ขอบคุณทุกคนเลย อืม ให้ ให้ประแจคุณเอื้อดีกว่า ให้ประแจคุณเอื้อดีกว่า อืม แต่คุณเอื้อเขาไม่ได้ทำช่องเนาะ คุณเอื้อไปดูตึกเก่าๆไหมเนี่ย ตึกเก่าๆ ย่านบางรัก ผู้คนทำงานก็จะพลุกพล่านหน่อยนะ อืม เดี๋ยวเดินไปสุดเนี้ยก็จะเจอซอย เอ่อ ขาหมูเต่าคุงกับโรงหนังชิ้นเนี่ย
อยากจะเอาเสื้อไอ้ก๊อฟไป
อืม ตรงนี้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 เดี๋ยวจะเดินไปหาโรงหนังปริ้นไหม โรงหนังปริ้นนะ หาตรงนี้ดีกว่า นี่ขอบคุณนะคะกาแฟอร่อยอร่อย สดชื่นแล้วก็ไปต่อ ไปต่อไปต่อออกจากโรงพยาบาลเลิศสินก็เดินไปซอย ซอยโรงหนังปริ้นใกล้ๆกัน แล้วก็ออกไปทะลุทะลุบางรักของกินเยอะมาก เดี๋ยวไปดูของกินร้านนี้นะนี่ นี่ นี่นี่นี่ผักต้มผักสด อุ้ยอันนี้อะไรนะดอกแค กระเจี๊ยบถั่วฝักยาว อันนี้ผัดอะไรนะผัด เห็ด อืม ขอบคุณคุณเอื้อมากค่ะ เพิ่งเพิ่งผ่านวันเกิดคุณไก่มาเนาะคุณไก่คุณเอื้อนี่ เหมือนพี่น้องกันน่ะหน้าคล้ายกันมากเลย ดูในโปรไฟล์เนาะ อันนี้ยังอยู่ซอยหลังโรงพยาบาลเลิศสินนะคะตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้คือเห็นตึกสูงๆนั่นคือโรงพยาบาลเลิศสิน เขามีตลาดนัดอยู่นะแล้วก็มีของขายเมื่อกี้พาไปดูของขายละนี่มาดูด้านนี้ข้างนอกโอ้ยร้านนี้คนนุงเลยคนมุงมีปลาดุกย่างด้วยอ่ะ ปลาดุกย่างของโปรด อืม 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 มีปลาดุกมีลาบมีน้ำตกมีอาหารแซ่บเลย มีแกง อืม อยากกินปลาดุกอยากกินปลาดุก อืม อยากกินไหมพาเปีย อยากกดอันนี้จังเลยอ่ะเออไฮไล